ผมนายอดินันท์ ยนปลัดยศนะครับ เลขที่34ปวส1/1นะครับ วันนี้ผมจะมาสอบอ่านไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินนะครับผม เริ่มต้นจากแบตเตอรี่ฟิวส์10 แอมป์นะครับ ไปยังขั้วที่ 2 ไปยังปลั๊กที่ 1 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีแดง ไปยังปลั๊ก B 4B ขั้วที่32นะครับ ไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 4 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 4 นะครับทำให้ปลั๊ก LR และ LL รอการจ่ายไฟนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวเปิดปิดนะครับ ปลั๊ก E นะ ปลั๊ก E E ปลั๊ก E ขั้ว11 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว28 นะครับ ผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก 4E ขั้วที่ 17 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก D2 และลงกาวนะครับ ต่อไปนะครับปลั๊ก TR หรือสวิตช์ขวานะครับ TR ขั้วที่ 12 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก CS ขั้ว 12 ครับ ผ่านสายไฟ ผ่านไปยังปลั๊ก CS CR ขั้วที่ 6 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยัง ER ขั้วที่ 6 นะครับ จาก ER ขั้วที่ 6 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยัง CR ขั้วที่ 6 นะครับ ผ่านสายไฟผ่านไปยัง CS ขั้วที่ 12 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก TR ขั้วที่ 12 นะครับทำให้ E กับปลั๊ก E กับปลั๊ก TR นะครับ เชื่อมต่อกันนะครับผม และจากปลั๊ก ER นะครับ ไปยังส่งกระแสไฟจ่ายไฟทำให้ปลั๊ก LR นะครับจ่ายกระแสไฟลงไปยังขั้วที่ 2 ผ่านขั้วที่ 2 ด้วยสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 2 ครับ ผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก CB ขั้วที่ 3 ครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก CA ขั้วที่ 4 นะครับ ผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 3 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังขั้วที่ 1 ของหลอดไฟนะครับ ไปยังขั้วที่ 2 ของหลอดไฟ ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมนะครับ และผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก B1 และลงกาวนะครับ ตรงนี้จะทำให้ไฟเลี้ยวหน้าขวากระพริบนะครับ แล้วก็จากปลั๊ก 3B นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังขั้วที่ 1 ของหลอดไฟนะครับ ผ่าน หลอดไฟไปยังขั้วที่ 6 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมนะครับ ผ่านจุดต่อร่วมด้วยสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก B1 และลงกาวนะครับ ต่อไปนะครับ จากจุดต่อร่วมนะครับ ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยัง ขั้วที่ 1 ของหลอดไฟนะครับ ไปยัง ผ่านจากขดลวดไปยังขั้วที่ 2 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมนะครับ และ ผ่านจากจุดต่อร่วมไปยัง W เอ้ยผ่านจากร่วมไปยังขาวดำนะครับ สายไฟเส้นสีขาวดำนะครับ ไปยังปลั๊ก A1 และลงกาวครับผม ทำให้ ไฟเลี้ยว ด้านข้าง ไฟเลี้ยวด้านข้างฝั่งซ้ายกระพริบนะครับ ต่อไปนะครับ จากจุดต่อรวมนะครับ ไปยัง CA ขั้วที่26เอ้ยขั้วที่28นะครับ ผ่านสายไฟสีเหลือง ไปยังขั้วที่2ครับ ผ่านขดลวดไปยังขั้วที่5ครับ ผ่านด้วยสายไฟเส้นสีขาวดำไปยัง ปลั๊ก A ขั้ว1นะครับ ผ่านจุดต่อร่วมนะครับ ผ่านจากจุดต่อร่วมนะครับ เอ้ยจุดต่อร่วม ไม่ใช่จุดต่อร่วมนี่ผ่านจากไปยังปลั๊ก J1 นะครับ และลงกาวครับผม ทำให้ ไฟ ท้ายฝั่งขวากระพริบนะครับ ต่อไปก็ จากจุดต่อร่วมนะครับ ไปยังปลั๊ก CS ขั้วที่ 16 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับ ไปยัง ปลั๊ก B ขั้วที่ 15 นะครับ ผ่าน ชุด มาตราวัดรวมหรือ หน้าปัดรถนะครับ ไปยังข้อต่อร่วมนะครับ และไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 24 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก B ขั้วปลั๊ก B และลงกะปลั๊ก D3 และลงกาวครับผม นี่จะทำให้ไฟเลี้ยวครับผมกระพริบที่หน้าปัดรถยนต์นะครับ และต่อไปครับจากปลั๊ก CS ขั้วที่ 16 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก B ปลั๊ก B ขั้วที่ 1 นะครับ ไปยังจุดต่อร่วมนะครับ ผ่านไปยัง ปลั๊ก A ปลั๊ก A ขั้วที่ 10 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยัง FD 2ขั้วที่ 13 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนนะครับ ไปยังขั้วที่ 3 ครับ ผ่านขดลวด ผ่านหลอดไฟนะครับ ไปยังขั้วที่ 4 ครับ ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 6B ขั้วที่ 4 ครับ ผ่านไปยังปลั๊ก D2 และลงกาวครับผม จะทำให้หลอดไฟที่กระจกมองข้าง เอ้ยมองหลังด้านขวากระพริบนะครับ ต่อไปนะครับ จากจุดต่อร่วมนะครับ ผ่านไปยังปลั๊ก B ปลั๊ก B ขั้วที่ 2 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับ ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 15 เหมือนกันนะครับ และไปยังจุดต่อร่วมอันหน้าปัดรถนะครับ และผ่านไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 24 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นน้ำตาลไปยังปลั๊ก D ขั้วที่ 3 และลงกาวครับผม ตรงนี้นะครับจะทำให้ ไฟเลี้ยวที่กับไอ้นี่ครับไฟเลี้ยวกระพริบที่หน้าปัดรถยนต์นะครับ ต่อไปนะครับ จะเริ่มต้นจากปลั๊ก TL นะครับผม เริ่มต้นที่สวิตช์ไฟเลี้ยวครับ เริ่มต้นที่ปลั๊ก TL ขั้วที่ 12 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก CS ขั้วที่ 11 ครับ ไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 5 ครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเหลือง ไปยังปลั๊ก EL ขั้วที่ 5 ครับ จากปลั๊ก EL ขั้วที่ 5 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 5 ครับ ไปยังปลั๊ก CS ขั้วที่ 11 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก TL ขั้วที่ 12 นะครับทำให้ปลั๊ก B เอ้ยปลั๊ก E และปลั๊ก TL เชื่อมต่อกันนะครับ และจากปลั๊ก EL ขั้วที่ 5 นะครับ ส่งกระแสไฟไปยังส่งสั่งการให้ปลั๊ก LL นะครับจ่ายไฟไปยังขั้วที่ 3 ผ่านกระแสไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 3 นะครับ ผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก CB ขั้วที่ 4 นะครับ ไปยังผ่านสายไฟเส้นสีเขียวนะครับ ไปยังปลั๊ก A ปลั๊ก A ขั้วที่ 1 นะครับ ผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 5 นะครับ และผ่านด้วยสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนนะครับ ไปยังขั้วที่1ของหลอดไฟครับ ไปยังขั้วที่1ของหลอดไฟและไปยังขั้วที่2ครับผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมครับและผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก B1 ขั้ว B1 และลงกาวครับผมทำให้ไฟเลี้ยวหน้าซ้ายนะครับกระพริบครับผม ต่อไป จาก ปลั๊ก B ขั้วที่5นะครับ ไปยังผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังขั้วที่1ของหลอดไฟนะครับไปยัง ขั้วที่6และผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมครับและผ่านจากจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก B1 และลงกาวครับผมตรงนี้จะทำให้ไฟหน้าซ้ายนะครับ ทำให้ไฟหน้าซ้ายกระพริบนะครับผม จากจุดต่อร่วมนะครับ ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่2นะครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยัง ขั้วที่1ของหลอดไฟนะครับผ่านสายไฟไปยังขั้วที่1ของหลอดไฟและไปยังขั้วที่2ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ไปยังจุดต่อร่วมและ ผ่านจากจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก A และลงกาวครับผมตรงนี้จะทำให้ไฟเลี้ยว ด้านข้างฝั่งขวานะครับกระพริบครับผม แล้วก็ อันนี้เริ่มต้นจากจุดต่อร่วมนะครับ จุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก A4 ขั้ว27นะครับ ผ่านไปด้วยสายไฟเส้นสีเขียวนะครับ ไปยังขั้วที่2นะครับ ผ่านหลอดไฟนะครับไปยัง ผ่านหลอดไฟนะครับไปยังขั้วที่5ครับและ ผ่านไปด้วยสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาวครับผม ตรงนี้นะครับจะทำให้ไฟท้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับกระพริบครับผม ต่อไปนะครับ จากจุดต่อร่วมนะครับไปยังปลั๊ก 4S ขั้วที่13ครับผม ผ่านสายไฟเส้นสี เขียวอ่อนนะครับไปยังปลั๊ก B ขั้วที่13ครับผม ผ่าน จุดต่อร่วมนะครับ ผ่านชุดมาตรฐานวัดรวมหรือหน้าปัดรถยนต์นะครับและผ่านจุดต่อร่วมครับไปยังปลั๊ก A ขั้วที่24ครับผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก D3 และลงกาวครับผมตรงนี้นะครับจะทำให้ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับโชว์ติด ที่หน้าปัดรถยนต์นะครับผม ต่อไปนะครับจากปลั๊ก CS ขั้วที่ 13 นะครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 3 ครับผ่านจุดต่อร่วมไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 8 ผ่านสายไฟเส้นสีแดงครับไปยัง GD2 ขั้วที่ 13 ครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังขั้วที่ 3 ของหลอดไฟครับผ่านสายไปยังขั้วที่ 4 ครับผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 5B ขั้วที่ 4 ครับผม และไปยังปลั๊ก D1 และลงกาวครับผมตรงนี้นะครับ จะทำให้หลอดไฟที่กระจกมองหลัง ด้านซ้ายกระพริบนะครับผมหลอดไฟที่กระจกมองหลังด้านซ้ายจะกระพริบนะครับผมจากจุดต่อร่วมนะครับ ไปยังปลั๊ก 4B นะครับและผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 3นะครับผ่าน ชุดวัดมาตรฐานรวมหรือหน้าปัดรถยนต์นะครับไปยังจุดต่อร่วมครับและไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ 24 ครับผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก D3 และลงกาวครับผม ทำให้ไฟเลี้ยวซ้าย หน้าปัดรถ แสดงขึ้นนะครับ กระพริบขึ้นมานะครับผม ต่อไปนะครับ จาก Facial Relay นะ Facial Relay นะครับ ตรงไปทาง ที่กล้อง Switching Relay นะครับ ไปยัง ปลั๊ก HAZ ขั้วที่ 8 นะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำนะครับไปยังปลั๊ก CR ขั้วที่ 8 ครับ ไปยังปลั๊ก CS ขั้วที่ 17 ครับผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่ 8 หน้าคอนแทคครับของสวิตช์ครับผม ไปยังขั้วที่ 6 นะครับ ของหน้าคอนแทคนะครับผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังจุดต่อร่วมนะครับและผ่านจาก จุดต่อร่วมนะครับไปยัง ปลั๊ก 5 ขั้วที่ 4 นะครับ และผ่านจากจุดต่อร่วมไปยังปลั๊กบิดดีขั้วที่ 1ครับและลงกาวครับผมตรงนี้นะครับทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกันและทำให้ กระแสไฟจากปลั๊ก R และปลั๊ก LR และปลั๊ก LL นะครับ ปล่อยกระแสไฟพร้อมกันนะครับทำให้ หลอดไฟกระพริบนะครับ เป็นหลอดทำให้ไฟทุกระบบนะกระพริบเป็นไฟฉุกเฉินครับผม ครับขอบคุณครับ